เพราะนั้นวันนี้ที่ผมประชุมกันเนี่ยเป็นห้ององค์กรเนี่ย4 ปีเนี่ยเปิ้นจะมีประชุมใหญ่ทั่วโลกเตี่ยหนึ่งแต่พอประชุมใหญ่ทั่วโลกเขาจะออกเป็นห้องอะประเด็นออกมาให้เขารณรงค์นะครับเพราะนั้นประเด็นรณรงค์ของปีนี้มันคือเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งหมู่เฮาเอเชียเนี่ยโดยเฉพาะประเทศไทยผมเป็นตัวแทนของ Southeast Asia เนี่ยก็ไปนำเสนอทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงที่จะต่อสู้กับอาเซียนเนี่ย เพราะมันจะกินเฮานักอะถ้าเฮาบ่เจือนี่ มันจะป้ากันไปตาย นะครับเลยมาประชุมที่นี่ว่าประเทศไทยเนี่ยสูญญาอย่างท่อง ในเดียวเนี่ยทั่วโลกคนก็อู้กันเรื่องนี้แล้วประเทศไทยอย่างท่อง ครับ
ตอนนี้มีมานี่กี่ประเทศนะ
ครั้งนี้ที่ประชุมนี่เป็นคณะกรรมการบริหารของเอเชีย มันมีอยู่5ประเทศ นะครับวันนี้ มีประธานเลยประธานขององค์กรเกษตรกรโลกเนี่ยมาจากเกาหลี นะครับเลขาธิการขององค์กรโลกที่ทำเกษตรกรโลกเนี่ยมาจากเบลเยียมบรัสเซล นะครับแล้วมาจากผู้แทนจาก อินเดีย เนาะแล้วก็มีเฮาประเทศไทย นะครับเฮามาในส่วนนี้เพื่อจะติดตามว่าเอเชียนี่เขาจะเคลื่อนจะได้ผมเองผมก็นำเสนอว่าไม่เดียวเนี่ยเขาจะทำการที่พะเยานะเขาทำในระดับประเทศโดยเขามีเครือข่ายนะครับแล้วเขากำลังจะเข้าไปลาวกำลังจะเข้าไปเขมรเหมือนกันเพราะเอเชียนทางเศรษฐกิจเปลี่ยนไปแล้ว แม่นก็เปิดจับมือกันนักธุรกิจเปิดจับมือกันหมดแล้วแต่เกษตรกรเขาได้จับมือกันหรอ
ใช่ใช่
เขายังมีเดียเนี่ยเพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยผมถึงอย่างน้อยผมเป็นตัวแทนเนาะผมอยู่อบตแม่กาเทศบาลแม่กาเนาะผมก็จะทำแผนนะเรื่องของชาวนานี่แหละ นะครับแล้วก็จะนำเสนอให้กับ จังหวัดเนาะอย่าง CEO อย่างก็ดีเนี่ยเฮ้ยระวังให้ดีนะเห็นน้อยเขามีข้าวกินนะ สักวันหน้าไม่เดียวเนี่ยโหน้าผมยังไม่ได้ยะ มันแรงเอ้ยมันน้ำท่วมเอ้ยสารพัดมันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดวันหนึ่งเขาวิกฤตเขาจะเข้าไหนมากิน
Come in, come in. Secretariat. Okay.
You secretariat no no yeah โอเคโอเค
คิดต่อไปอ่ะ
อันนี้ห้าเสือนี่ครับ
ไปแล่มันมีไม่ยิงด้วย
คิดมาคิดมาอยู่ข้างนี้
คิดไป เออ เวท
มีเจ้า
นั่น
โอ้ยเสียดาย
อันนั้นมาจากระดับโลก
ครับเดี๋ยวแนะนำกันเนาะอันนี้คือประธานชื่อคีวัน
มาจากเกาหลี
นะครับ มาจากเกาหลีนะครับอันนี้คือเลขาธิการ เนาะของก่อนเนี่ยนะครับชื่อจอสเนาะ อันนี้ผู้ประสานงานเอเชียนะครับเป็นผู้ประสานงานมาจากบังกลาเทศ อันนี้เป็นผู้แทนนะครับมาจากอินเดีย นะครับอันนี้ก็อินเดียไทยครับ ที่สุภาพสตรีนะครับเป็นตัวแทนของประเทศไทยแล้วผมนี่ก็เป็นผู้ประสานงานของ Southeast Asia เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ครับก็มาประชุมกันที่นี่ครับ
เป็นตัวแทนของ
อาเซียนเนาะถามว่าทำไมมาที่พะเยามาประชุมที่พะเยา ทุกทีจะไปที่ประเทศอื่นๆไปเชียงใหม่ไปกรุงเทพแต่ครั้งนี้มาพะเยา Why you come to have a meeting Asian level here? Yes.
Okay, we have been here from different countries, and we have been given the responsibility as the coordinators, especially me from Bangladesh. I am the Asian coordinator.
เรามาจากหลายประเทศเป็นตัวแทนของ FIMARC ในระดับเอเชียนะครับ แล้วก็เขาชื่อฟิลิปเป็นผู้ประสานงานในระดับเอเชียนะครับ
And three others coordinators. One, Kiwan. Kiwan is the president of FIMARC as well as the coordinator of Asia. And Prapan, your mayor, he is also another coordinator. And we have been here for Asian coordination meeting. So in this meeting, our Secretary General is George Fernandez. He has come from Brussels to join with us.
ครับ ครับตัวแทนที่นี่คนที่ใส่เสื้อสีเขียวๆนั่นมาจากประเทศเกาหลีเป็นประธานของ FIMARC โลกนะครับ ซึ่งในขณะเดียวกันก็เป็นตัวประสานงานในระดับเอเชียด้วยนะครับดร.ประพันธ์นายกก็เป็นตัวแทนของอาเซียนนะครับที่ประสานงานในระดับ 10 ประเทศนี่นะครับสำหรับเขาก็ประสานการในระดับเอเชียทั้งหมดนะครับ ซึ่งมีคนที่เป็นเลขาธิการระดับโลกมาจากประเทศเบลเยียมอยู่ที่บรุเซลส์นะครับมาด้วย
As an observer, we have also invited Ronnie Joseph from India. He is responsible for coordination of INAC, Indian Network for Social Actions, and
แล้วก็ขอเชิญตัวแทนมาจากประเทศอินเดียที่ประสานงานในระดับทางภาคใต้ของอินเดียในหลายๆรัฐมาร่วมกันเพื่อที่จะได้ภาพในระดับกว้างนะครับ
Prapan. And another observer is Nayana Visupram. She is from Caritas Thailand.
คนที่มาเป็นผู้ observe เป็นผู้สังเกตการณ์ก็คือคุณนายนานะครับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเคยเป็นตัวแทนของอาเซียและเอเชียในด้านของผู้หญิงนะครับ แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาในกรรมาธิการฝ่ายสตรีของประเทศไทย แล้วก็ประสานงานกับคาริตัส เอเชียด้วย ประเทศไทย
So we have been here for 4 days. The last 2 days we visited different areas and different groups that Caritas Thailand has worked with them to see how these groups are functioning.
เรามาที่นี่ได้4วันแล้วนะครับ2วันแรกเนี่ยเราไปศึกษาดูงานว่า กลุ่ม ศูนย์สังคมพัฒนากลุ่มกาลิตัสในประเทศไทยได้ทำงานร่วมกันกับชาวบ้านชาวไร่ชาวนาที่อยู่ในระดับชุมชนเนี่ยยังไง
We have been impressed seeing the activities of these groups that Caritas Thailand has done during this year, these past years.
เรามีความประทับใจในการทำงานของศูนย์สังคมพัฒนา และก็กาลิตัสแล้วก็ สภาคาทอลิกเพื่อการพัฒนาเนี่ยที่ได้ทำงานที่ผ่านมา ว่างานที่ทำอยู่กับประชาชนนั้นสำหรับพวกเขาเนี่ยเห็นว่ามันเป็น เรื่องที่ประทับใจมาก
As well as the network of FIMARC in Thailand, especially Caritas Thailand is a member of our FIMARC network. So they are doing a tremendous work for the development of the rural peasants.
ในฐานะที่เป็นตัวแทนของ FIMARC ใน ประเทศไทยเนี่ย กับทำงานกับกาลิตัสหมายถึงองค์กรที่การพัฒนาเนี่ยเขาได้ทำงานกับประชาชนได้อย่าง มีประสิทธิภาพและน่าที่จะศึกษาเรียนรู้ว่าประสบการณ์ของการทำงานของ FIMARC และก็กาลิตัสที่นี่เนี่ยได้ ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งพวกเราได้มาเรียนรู้และก็จะเอาไปขยาย นะครับประสบการณ์นี้ในระดับ เอเชียด้วย
We have been reviewing the plans that we made in Paraguay, because in Paraguay we had our World Assembly. So in the World Assembly, the Asia continent made a plan.
เราได้ พิจารณา เรื่องสมัชชาที่พารากวัยเนาะแผนงานที่พารากวัยก็คืออยู่ประเทศที่อยู่ใน ลาตินอเมริกานะว่า งานตรงนั้นเนี่ย พวกเราเป็นยังไงแล้วเราก็จะ ติดตามผลมันต่อไป
So we want to see the plan and the achievements that we have made during the past years.
เราจะดูว่าแผนงานและ ความสำเร็จ ในการวางแผนเท่าที่ผ่านมานั้น มันเป็นยังไง
We are very much grateful to Caritas Thailand for hosting this Asian coordination meeting at their place.
รู้สึกประทับใจที่ กลุ่มของประเทศไทยต้อนรับพวกเขานะครับที่พาเขาลงไปดูสภาพและการประชุมครั้งนี้ก็ การเอาใจใส่เขารู้สึกประทับใจในการเป็นแขกเป็นเจ้าภาพที่รับพวกเขา
I would like to ask you about the topic of our World Assembly
เขาอยากจะ ถามเขาว่า หัวข้อในการสมัชชา ในระดับโลกเนี่ยมันเป็นอะไร
So I would request our Secretary General to respond to this issue.
ขอให้เลขาธิการ ได้ตอบคำถามนี้ว่าหัวข้อในสมัชชาโลกนั้นเป็นยังไง
Let me give my appreciation and also the best wishes for Dr. Prapan for his new responsibility to be the chief of this
ขอแสดงความดีใจกับ
local self-government.
ดร.ประพันธ์ที่ ได้รับการเลือกให้เป็นนายกเพราะว่าเป็นเหมือนกับเป็นตัวแทนของFIMARCระดับโลกที่เข้ามารับผิดชอบ พันธกิจ งานในระดับท้องถิ่น
I know how much importance this work in terms of local development.
เขาบอกว่า เขารู้สึกว่างานนี้สำคัญมาก ในความหมายของการพัฒนาเพราะว่าจะได้นำเอาประสบการณ์ระดับโลกเนี่ยลงไปเพื่อที่จะรับใช้เพื่อที่จะทำให้ชุมชนท้องถิ่นที่เขารับผิดชอบอยู่นั้นจะได้เจริญก้าวหน้าต่อไป
And I wish and I hope that Prapan can do good things for these areas, because he is from the local communities, knowing the life of the people for many years. And I was also a councillor in one of the municipality in India. So I know what are the importance of a local leader in terms of promoting development for the whole public in this area.
ครับเขาขอให้กำลังใจกับดร.ประพันธ์ที่ได้เข้ามาที่ถูกประชาชน เลือกให้เข้ามาเพื่อรับผิดชอบท้องถิ่น เพราะว่า ท่านเป็นคนหนึ่งที่มีศักยภาพ เพราะว่าได้ทำงานร่วมกันในระดับโลกหวังว่าท่านคงจะสามารถที่จะตอบ คำถามนี้หมายความว่าบทบาทนี้เพราะว่าเขาเองเนี่ย ก็เหมือนกับดร.ประพันธ์ที่รับผิดชอบในเทศบาลนะครับในเมืองของเขาและเขารู้ว่าการทำงานที่อยู่ในรัฐบาลท้องถิ่นนั้นสำคัญมากในการปูพื้นฐานการพัฒนาที่มาจากฐานของประชาชน
I was also much impressed during the last 2 days of our visit in these areas, especially in terms of some of the projects that this municipality is taking up in the leadership of Prapan. We were in the one of the public gathering discussing about the use of chemical in the agriculture sector. So for me, being working with the farmers and rural people, such initiatives are quite important and that we have to promote.
ใน 2-3 วันนี้ที่มาแล้วก็ดร.ประพันธ์ได้พา ให้ไปพบกับกลุ่มต่างๆและเขามีความประทับใจที่ไปในหมู่บ้านแม่กา ท่าข้ามนะที่ประชาชนกำลังรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะทำการเกษตรปลอดสารเคมี ซึ่งสำหรับเขาถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถึงแม้จะทำในระดับชุมชน แต่มีผลต่อระดับโลก เพราะว่าโลกก็กำลังพูดถึงเรื่องพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นงานนี้เนี่ยที่ผู้มีประสบการณ์เนาะที่เอาวิธีการทำงานพัฒนาที่มาจากฐานของชาวไร่ชาวนาชาวบ้านเนี่ยขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างการพัฒนาเนี่ยเขาถือว่าสำคัญมาก แล้วเขาขอให้กำลังใจ แล้วก็FIMARC ระดับโลกก็เห็นว่างานนี้สำคัญแล้วก็ยินดีร่วมสนับสนุน
FIMARC is an international federation of grassroots rural people and farmers movement, working in over 60 countries and also having a special status in different United Nations institutions to defend the interest of the small-scale farmers and rural people. So for us, we have been especially working on certain thematic areas which are quite important for the life of the farmers and rural people.
FIMARC มาจากองค์กรที่ทำงานกับการเกษตร และก็อยู่ในชนบทระดับโลกนะครับ ซึ่งได้มีหน้าที่ที่จะส่งเสริมและปกป้องสิทธิของคนระดับเล็กๆ แล้วก็มีพื้นที่ที่อยู่ในระดับโลกนะครับ ก็คือแถว UN นั่นเนาะ แล้วก็พวกเขาเนี่ยต้องการที่จะพัฒนานะครับให้โลกนี้นะครับที่มาจากฐานของประชาชนเนี่ยได้ขยายเพื่อจะปกป้องสิทธิ และก็ผลประโยชน์ของประชาชนเล็กๆในระดับโลก ซึ่งมาจากประมาณ 60 กว่าประเทศที่มารวมกันเป็นสหพันธ์นะครับชาวไร่ชาวนาและคนชนบทของโลก
And for FIMARC, to the question that Dr. Sopan raised, our main focus of work is in line with the topic of decrease, which is a concept calling for thinking about our developmental perspective, how to best use in a more wise way the existing resources, which is day by day is reducing. And we are also having the problems of population, we are having the problems of food, different things are there in the world. But how, as a humanity, we can wisely use the resources rather than exploiting the resources. So we promote this concept in our movement.
เขาในการพัฒนาของกลุ่มFIMARCเนี่ยเน้นว่าเราจะใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่ไปทำลาย โดยเฉพาะเรื่องสารเคมี และพยายามที่จะให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้เข้าใจว่าการพัฒนาที่รักษาสิ่งสร้างสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะมีผลต่อชีวิต เพราะฉะนั้นเขาเน้น โลกทัศน์หรือทัศนคติในการพัฒนาที่จะรักษาและก็ปกป้องสิ่งที่ให้ชีวิตกับเรา และนี่คือ ความสำคัญลำดับแรกๆของกลุ่มเพื่อจะฟื้นฟูชีวิตให้กับธรรมชาติและ ทรัพยากรที่กำลังถูกทำลายอยู่
Our main objective is to achieve the food sovereignty, or in general, we will be discussing about the sovereignty of the people to decide their own agriculture, rural development, and development policies.
ครับและตอนนี้หัวข้อที่สำคัญมากที่เราคุยกันก็คือเรื่องของ ความมั่นคงเรื่องอาหาร Food Security แต่เราพัฒนาต่อไปไม่ใช่ ความมั่นคงทางอาหาร แต่ว่าพูดถึงอธิปไตยทางอาหารก็คือ Food Sovereignty แต่ไม่ใช่ food ไม่ใช่อาหารเฉยๆแต่ว่าพูดถึงอธิปไตยในการที่เราจะกำหนดทิศทางในการพัฒนาว่าเราจะกำหนดทิศทางพัฒนาจากปรัชญาและ โลกทัศน์และทัศนคติที่เราพูดกันมาว่าเรา ต้องการพัฒนามาจากอธิปไตยทางความรู้ ทางความคิดทาง องค์กรและทำให้พวกเราสามารถมีอำนาจที่จะต่อรองในกระบวนการพัฒนาที่ทำลายโลกนี้ได้อย่างไร
We are working with the farmers, rural people, fisher people, indigenous people, tribals, ethnic groups in different countries. And we think that these are the crucial and important players to ensure the food security for the world. And right now, even though these people are ensuring food security, they are the one who go to bed every day in hunger, more than 1 billion people.
โอเค ครับในFIMARCเนี่ย เป็นกลุ่มที่ทำงานกับ ชาวไร่ชาวนาระดับเล็กนะกลุ่มผู้หญิงกลุ่มที่อยู่ชายขอบกลุ่มคนกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่ม ชาวประมงระดับย่อยและกลุ่มอพยพนั้นกลุ่มพวกนี้เนี่ยซึ่งมีศักยภาพมีโลกทัศน์ ที่มีอำนาจในการตัดสินใจเพราะฉะนั้นพวกเราพยายามที่จะร่วมกันกับกลุ่มพวกนี้เพื่อจะสร้าง ขบวนการของประชาชนระดับนี้เพื่อเขาจะสามารถพัฒนาและมีอธิปไตยในการตัดสินใจในการพัฒนาของเขาในขณะที่เขาพยายามที่จะทำงานเพื่อจะสร้างความเข้มแข็งของเขานี่แหละเขาก็เผชิญกับความหิวโหย หลายล้านคนเนี่ยไปนอนโดยที่ไม่มีอาหารเลยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในระดับ อาหารของโลกที่เหลือเฟือแต่คนส่วนใหญ่ของคนพวกนี้ก็กำลังหิวโหยแล้วก็ไม่มีใครที่จะสนใจเพราะฉะนั้นพวกเราที่มาจากฐานของ ชนชนบทและชาวไร่ชาวนาเนี่ยร่วมกันเพื่อที่จะทำให้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ กำหนดมาจากพวกเราเพื่อเราจะได้นำเสนอให้กับระดับหน่วยเหนือโดยเฉพาะสหประชาชาติได้เข้าใจว่าพวกเราที่มาจาก ระดับโลกเนี่ยต้องการอะไร
Finally, what we see right now in terms of the support to the farmers and rural people, we see that everything is produced in the rural areas, but the things are not available for those people who are produced. And the resources that is from rural areas, but these are going to the cities for the so-called developmental perspectives and the development paradigm that is promoting by the capitalism. So in this sense, we are looking forward for a new world, new model of development, a new paradigm shift where the farmers and rural people enjoy the happiness. And I appreciate what the plan of Prapan in this municipality. Development is the happiness and welfare of the local communities and people. If you do not develop that, whatever buildings, whatever roads built in our countries will not make any sense.
เขาบอกว่า ประชาชนที่อยู่ชนบท นะครับแล้วก็เป็นชาวไร่ชาวนาเป็นคนผลิตอาหาร ในขณะเดียวกันในการผลิตอาหารก็ส่งอาหารไปให้กับ ผู้ที่อยู่ในเมืองนะครับส่วนใหญ่ก็พอจะ มีอันจะกินนะครับพวกเขาเองก็เป็นประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างมากต่อการพัฒนาเพราะฉะนั้นพวกเขาต้องการที่จะเปลี่ยน พาราไดม์เปลี่ยนขบวนทัศน์ของการพัฒนาที่มาจากฐานของคนเล็กคนน้อยนะครับเพื่อที่จะทำให้ผลของการพัฒนานั้นมัน ช่วยทำให้พวกเขาเนี่ยได้พัฒนา ได้มีความสุข เขารู้สึกประทับใจเวลาที่ดร.ประพันธ์ ได้พูดกับพวกเขาที่เทศบาลแม่กาบอกว่าเป้าหมายที่เขาเข้าไป ร่วมกับประชาชนในแม่กาก็คือการพัฒนาเพื่อให้ประชาชนแม่กามีความสุขอันนี้เป็นเป้าหมายไม่ใช่เพื่อมีเงินมากขึ้นแต่ว่ามีความสุขมากขึ้นแล้วมี สุขภาพทางด้านสังคมทางด้านร่างกายทางด้านจิตใจแม้แต่ทางด้านศาสนาเนี่ย ให้มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนี่คือความหวังอันใหม่เป็นขบวนทัศน์ใหม่ของการพัฒนาที่ไม่เน้นเรื่องของวัตถุเท่านั้นแต่เน้นเรื่องของความเป็นมนุษย์เรื่องความสุขและความ มีสันติภาพอยู่กับสังคมและก็อยู่กับธรรมชาตินะทำให้ธรรมชาติ ได้ฟื้นคืนชีพไม่ใช่ถูกสารพิษไม่ใช่ถูกไอ้ปุ๋ยเคมีทำลายเราจะต้องสร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อให้แม่ธรณีเนี่ยได้มีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ครับก็
ครับก็อยากจะเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่า FIMARC เนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษ แต่เต็มๆของตัวนี้ก็คือองค์กรเกษตรกร โลกนะครับ ตัวนี้เพราะฉะนั้นกลุ่มพวกเราเนี่ยเป็นเกษตรกร เพราะฉะนั้นมาที่นี่ก็ท่านคงจะเห็นเรื่องของบุคลิกภาพ ถึงแม้เราจะอยู่ในระดับโลก แต่เราก็ง่ายๆนะครับ เพราะว่าก็จะสอดคล้องกับแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนี่แหละครับ ที่เป็นแนวทางเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยหลายท่านที่มาที่นี่นะครับ ที่จริงอยากจะให้พูดทั้งหมดนะครับ ก็คงจะเป็นผู้นำ หรือตัวแทน ของเกษตรกรนะครับ ที่บอกว่า 60 กว่าประเทศทั่วโลกก็จะคุยกันเรื่องนี้ ครับ My president, my president, you, okay, and you, Ronnie.
Would you like to say something?
Yeah, for me it was a very good experience. I like the role of Prabhan as an activist, same time as a mayor in the local community. I think people like Prabhan having a good analysis about the local situation and also the national situation and also the international situation.
เขาอยากจะเสริมว่าเขารู้สึกประทับใจในบทบาทของดร.ประพันธ์ซึ่งมีประสบการณ์อยู่กับประชาชนนะครับที่ได้เข้าไปมีบทบาทในการบริหารจัดการรัฐบาลท้องถิ่น หรือว่าชุมชนท้องถิ่นเพราะว่าเขารู้จักการวิเคราะห์สถานการณ์ของประชาชนระดับ รากหญ้ารู้จักวิเคราะห์และเข้าใจโลกในระดับประเทศ รู้จักระดับเอเชียและรู้จักสถานการณ์ของโลกด้วยและรู้สึกว่า คนอย่างเนี้ยเขารู้สึกประทับใจในกระบวนการที่จะทำงานต่อไป
And with this understanding, I think he can play a major role in the development of this local community, and it can be a replicable model for other municipalities.
โอเคเขาก็บอกว่าจากการที่เขามีความรู้ระดับล่างจนถึงระดับโลกและระดับโลกมาบริหารระดับล่างเนี่ย ประสบการณ์ของดร.ประพันธ์อาจจะเป็นประโยชน์เพื่อ เทศบาลต่างๆจะได้เรียนรู้ว่าคนที่เข้าใจระดับล่างจนถึงระดับโลกแล้วระดับโลกลงมาเนี่ยจะแผ่ขยายว่าการพัฒนาที่จะทำให้เกิด การพัฒนาที่เกิดความสุขเกิดสันติเกิดความยุติธรรมเกิดความสัมพันธ์กับมนุษย์และก็สัมพันธ์กับธรรมชาติได้อย่างผสมกลมกลืนและได้อย่างมีประสิทธิภาพ
I think it's not very easy to implement these ideas in a practical way. It need good sensitization to the nearby circle, the next circle, and the next circle. The circle, I mean the persons or the staff or the administrative session is surrounding, then the council members is surrounding, then the community leaders is surrounding, then the community itself. So a lot of challenges there. It's not an easy task. It's a great task.
ถึงแม้ว่าเขาจะมีพื้นที่ในเทศบาลนี้แล้วแต่ว่ามันเป็นการท้าทายที่จะต้องประสานกันกับกลุ่มต่างๆที่อยู่ในเทศบาลเพื่อที่จะทำให้แนวทางเนี้ยมันเคลื่อนที่นั่นนี่เป็นสิ่งที่ท้าทายต่อดร.ประพันธ์ว่า บทเรียนนี้คงจะเป็นบทเรียนที่จะถ้าสามารถบรรลุ คงจะบรรลุเนาะแล้วก็คงจะเป็นประโยชน์และเป็นตัวอย่างให้กับ พวกเขาที่ กำลังจะข้าม จากองค์กรเล็กๆของชาวบ้านแต่ว่าระดับโลกเนี่ย เป็นบทเรียนที่จะได้เรียนรู้ร่วมกันในระดับโลกได้
And I really appreciate Prabhan's strategy to approach different communities at ground level, really grassroots level, middle level, higher level, academicians, religious leaders. And it's a very good strategy. I think he can perform well. And this will benefit to the community, and also it can be model to not only in Thailand, but it can be model to the other countries also.
เขาได้เรียนรู้ ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีของดร.ประพันธ์ในการที่ทำงานกับประชาชนในระดับ ส่วนภาคส่วนต่างๆเช่นภาคส่วนของประชาชนระดับล่างภาคส่วนที่มาจากมหาวิทยาลัยภาคส่วนของ พวกชนชั้นกลางภาคส่วนของนักธุรกิจหรือภาคส่วนของมหาวิทยาลัยหรือแม้แต่ภาคส่วนของศาสนาเนี่ยมันได้เข้ามาเพื่อที่จะหลอมรวมเพื่อจะเป็นพลังในการพัฒนาชุมชนหรือพัฒนา ในแนวทางที่นำมาภาคส่วนต่างๆมาร่วมกันเพื่อจะสร้างความสุขและการพัฒนาที่ยั่งยืนให้กับสังคมนะซึ่งเขารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เขา ประทับใจ
ก็มันหัวมันหมองเตะไป
So thank you very much for this very good opportunity and experience, and yeah, it's a very good experience.
มาก เป็นประสบการณ์ที่ดีขอบคุณครับ
ครับก็คงจะเป็นสิ่งที่เรากำลังทำงานกันเนาะ ในส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณทางสื่อนะครับ ที่คงจะได้นำเสนอแห่งแง่มุมหนึ่งของการพัฒนา ที่บอกงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขเนี่ยมันอาจจะปัจจัยเพราะมันเดี๋ยวนี้มันนักละไป มันหมู่เฮาถึงมาคุยกันว่าเนี่ยจะได้ยังเรามีความสุขท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกในเดี๋ยวนี้ นะครับหมู่เฮาเลยมาคุยกันที่นี่ก็คิดว่าทาง president หรือประธานเนี่ยทางไทยอู้เหมือนกันแต่หมู่เฮาคงคุยกันหมดละนะครับในส่วนนี้ ก็คิดว่า
จะซับ
ปีต่อไปนี่นะครับ
จะซับ
ที่เขาเจอวิกฤตบึดกับสึนามิบึดกับแผ่นดินถล่ม
ซับไทย
บึดกับน้ำท่วมกรุงเทพ
จะซับไทย
สารพัดต่างๆนี่เขาต้องมาตั้งคำถามตรงนี้ไงว่ามันพัฒนาไปข้างหน้าถูกต้องกอ
ใส่ซับเข้าไป เนี่ยเป็นอินเตอร์
เนาะมีตึกมีล้ำอะไรอย่างเจริญรุ่งวะอุ่นไว้แต่ธรรมชาติวิกฤต ตรงนี้ไงครับพอถึงนั้นเรารู้กันละ
บทสนทนาภาษาอังกฤษได้
เขาจะค่อยๆ เดินกันขอฝากสื่อเนาะมีอย่างก็ช่วย ประชาสัมพันธ์งานของเราเลยครับขอบคุณนักๆ
ครับครับป้ายมาแล้วครับ
โอเค thank you
นายกป้ายมาแล้ว
ฮะ
ป้ายมา
ไปเอาไปมามันมาตอนจบ Why new PR promotion of our meeting
ไฮไลท์ตอนนี้
Why new you know why new
พลาสติกพลาสติกสกรีน
Banner banner
Banner
Why new
logo banner logo of FIMARC.